โครงการ สุขาดี มีความสุข โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม โครงการ สุขาดี มีความสุข มีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงและซ่อมแซมอุปกรณ์ในห้องสุขา ดังนี้ 1. สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือให้สะอาดและถูกสุขลักษณะ 2. ประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และมีความปลอดภัย 3. ระบบน้ำประปาให้เพียงพอ 4. ระบบไฟฟ้า ไฟแสงสว่างภายในให้เพียงพอและปลอดภัย 5. ทาสีห้องน้ำ จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกให้เหมาะสมถูกสุขลักษณะ ห้องสุขาของโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2561 เนื่องจากห้องสุขาเดิมชำรุดทรุดโทรมและไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ด้วยเหตุนี้ ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม พร้อมด้วยผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง จึงได้ร่วมแรงร่วมใจกัน จัดให้มีการทอดผ้าป่าและคอนเสิร์ตเพื่อการศึกษา เพื่อระดมทุนในการสร้างห้องสุขา โดยได้งบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมด 1,300,000 บาท ห้องสุขาที่สร้างขึ้นเป็นไปตามมาตรฐานรูปแบบของสถานีบริการเชื้อเพลิง ปตท.ประกอบไปด้วย ห้องสุขา 22 ห้อง ห้องสุขาคนพิการ 1 ห้อง ห้องอาบน้ำ 1 ห้อง และห้องแต่งกายนักเรียน 1 ห้อง ต่อมาในสมัยดร.ปิยชัย ผู้จันดิฐกุล ได้มีการดูแลและปรับปรุงซ่อมแซมห้องสุขาให้พร้อมใช้งานอย่างต่อเนื่อง ทั้งการซ่อมแซมสุขภัณฑ์ต่างๆ ให้มีความสะอาด ดูแลอ่างล้างมือให้สะอาด มีสบู่เหลวล้างมือ ซ่อมแซมประตูให้แข็งแรงคงทน มีช่องระบายให้อากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวก ปรับปรุงระบบแสงสว่าง ด้วยการเพิ่มช่องรับแสงและระบบไฟฟ้าอย่างเพียงพอ ควบคุมมาตรฐานความปลอดภัย ดูแลรักษาความสะอาดทั้งภายในและภายนอกห้องสุขาเป็นประจำ ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาดสวยงาม โดยการทาสีผนังห้องสุขา และตกแต่งสวนบริเวณโดยรอบ นอกจากนี้ยังได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีระเบียบวินัย รับผิดชอบต่อสถานที่ส่วนรวม และรักษาความสะอาดอีกด้วย ในปีพุทธศักราช 2567 ตามที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบนโยบายการศึกษา และแนวทางขับเคลื่อนนโยบาย ตามโครงการสุขาดีมีความสุขนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา พิษณุโลกอุตรดิตถ์ ภายใต้การบริหารงานของสิบตำรวจตรี ดร.ณปดล นพเคราะห์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา พิษณุโลก อุตรดิตถ์ ได้พิจารณาแล้วเห็นว่า โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม เป็นสถานศึกษาที่พัฒนาปรับปรุงห้องสุขาของนักเรียนให้มีความสะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงามน่าใช้งานอย่างต่อเนื่อง จึงได้คัดเลือกให้โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม เป็นโรงเรียนต้นแบบของเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อนำเสนอผลการปฏิบัติงานในเชิงประจักษ์ ในวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดให้มีพิธีเปิดโครงการ Kick Off สุขาดีมีความสุขพร้อมกันทั่วประเทศ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ในส่วนของเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ได้จัดขึ้นณโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม โดยได้รับเกียรติจาก ดร.จิรวรรณ สุรเสียง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา พิษณุโลกอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดโครงการ ในการนี้ ดร.ปิยชัย ผู้จันดิษฐกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม พร้อมด้วยผู้บริหารจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา พิษณุโลกอุตรดิตถ์ ผู้บริหารโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม คณะครู นักเรียน และชุมชน เข้าร่วมพิธีเปิดด้วย โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม มุ่งมั่นที่จะพัฒนาและดูแลรักษาห้องสุขาของนักเรียนให้สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะและสวยงาม เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมและสะดวกสบายในด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนเรียนดีมีความสุข และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนสืบไป